กับหลายคนที่ถามกันมาว่าเราจะสามารถดื่มน้ำอะไรดีที่จะช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมได้นะคะในคลิปนี้พี่กานต์มีคำตอบใครพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับน้ำชนิดที่1นะก็คือน้ำเปล่านั่นเองนะคะน้ำเปล่าเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำที่ดีที่สุดในเรื่องของการบำรุงไตชะลอไตเสื่อมแล้วก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มค่าไตได้นะคะแต่พี่กานต์อยากให้พวกเราเนี่ยแยกออกเป็น3กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มที่1กลุ่มที่ไม่ได้เป็นโรคไตนะคะกลุ่มที่2กลุ่มที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะเริ่มต้นนะคะทั้ง2กลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะดื่มน้ำได้เต็มที่เลยนะคะให้ได้สักประมาณวันละ 2.5 ลิตรนะก็จะช่วยชะลอไตเสื่อมช่วยบำรุงไตช่วยเพิ่มค่าไตได้นะคะส่วนถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆค่าไตน้อยกว่า
Okay.
45 นะคะอันนี้เนี่ยอยากให้สังเกตว่าเราปัสสาวะน้อยลงหรือเปล่าหรือว่าเรามีปัญหาเรื่องบวมร่วมด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าในไตระยะนี้เนี่ยไตเริ่มทำงานน้อยลงการขับของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะก็จะทำได้น้อยลงถ้าหากว่าเราเนี่ยปัสสาวะออกน้อยแต่เราดื่มน้ำเข้าไปเยอะจนเกินไปสิ่งที่จะตามมาก็คือเราอาจมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมปอดหายใจไม่ออกนอนราบไม่ได้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าหากว่าใครที่ค่าการทำงานของไตน้อยกว่า 45 เพื่อความปลอดภัยพี่กานต์อยากให้พวกเราเนี่ยตวงปัสสาวะ 24 ชั่วโมงและบวกเพิ่มไปอีก500นั่นคือโควต้าน้ำดื่มที่เราสามารถดื่มได้แล้วก็ปลอดภัยนะคะและมาถึงน้ำชนิดที่2นะคะที่ถามกันมาก็คือน้ำหวานนั่นเองนะคะน้ำหวานไม่ได้มีข้อห้ามสำหรับคนไข้โรคไตนะคะแต่ก็ไม่ควรที่จะดื่มเยอะจนเกินไปไม่ควรจะหวานจัดจนเกินไปโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมจากโรคเบาหวานถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นโรคเบาหวานหรือว่าเราคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆอันนี้ก็จะทำให้ค่าไตเนี่ยลดลงได้แบบว่าเร็วมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นน้ำหวานดื่มได้ในปริมาณที่พอควรแล้วก็ไม่หวานจัดจนเกินไปนะคะไม่ได้ทำอันตรายกับไตนะคะแต่ถ้าดื่มเยอะจนเกินไปอันนี้ทำให้ค่าไตลดลงได้และมาถึงน้ำชนิดที่3นะคะก็คือชากาแฟนั่นเองนะคะในคนทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะดื่มชากาแฟได้นะคะแต่ก็ไม่ควรดื่มเยอะจนเกินไปแล้วก็หลังบ่ายสองเนี่ยไม่ควรดื่มแล้วเพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับการนอนของเรานะคะเพราะว่ามันมีสารคาเฟอีนนะอาจจะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับหรือบางคนนอนหลับแต่อาจจะเป็นหลับที่ไม่มีคุณภาพนะคะส่วนถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมระยะเริ่มต้นก็สามารถที่จะทานชากาแฟได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนไตเสื่อมระยะท้ายๆนะคะค่าไตน้อยกว่า 45 อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะในชากาแฟเนี่ยเขาจะมีแร่ธาตุฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูงและเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยเข้าสู่ไตเสื่อมระยะท้ายๆไตทำงานได้น้อยลงขับแร่ธาตุส่วนเกินออกจากร่างกายเนี่ยได้น้อยลงเมื่อไหร่ที่แร่ธาตุฟอสฟอรัสสูงจะทำให้เรากระดูกบางกระดูกเปราะกระดูกพรุนแล้วก็กระดูกหักง่ายได้ถ้าเมื่อไหร่ที่แร่ธาตุโพแทสเซียมสูงจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะหรืออาจจะหัวใจวายได้นะคะเพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปหรือว่าคนที่ไตวายไตเสื่อมระยะเริ่มต้นสามารถดื่มชากาแฟได้นะคะเน้นย้ำว่าควรจะเป็นชาจืดและก็กาแฟดำนะคะส่วนไตระยะท้ายๆถ้าจะดื่มดื่มด้วยความระมัดระวังมากๆวันละไม่เกิน1แก้วที่สำคัญ อยากให้เช็คระดับแร่ธาตุโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสในเลือดสักนิดหนึ่งถ้าสูงอยู่แล้วชากาแฟให้งดก่อนนะคะและมาถึงน้ำชนิดที่4นะคะก็คือน้ำเกลือแร่นั่นเองนะคะน้ำเกลือแร่ที่เอาไว้สำหรับชดเชยเกลือแร่เวลาที่เราสูญเสียเหงื่อเวลาที่เราออกกำลังกายซึ่งถ้าหากว่าถามว่าช่วยบำรุงไตไหมไม่ได้ช่วยบำรุงไตนะคะแต่พี่กานต์อยากแนะนำว่าเวลาที่เราจะเลือกน้ำหรือว่าเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะให้ดูข้างผลิตภัณฑ์สักนิดนึงให้เลือกแบบที่มีน้ำตาลน้อยๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วน้ำตาลจะแฝงอยู่ค่อนข้างเยอะนะและมาถึงน้ำชนิดที่5นะคะก็คือน้ำสมุนไพรต่างๆนะคะอย่างเช่นน้ำใบเตยน้ำอัญชันน้ำอัญชันมะนาวน้ำขิงกลุ่มนี้เนี่ยสามารถทานได้นะคะถามว่าช่วยบำรุงไตได้ไหมก็คือสามารถช่วยบำรุงไตได้แต่เน้นย้ำว่าต้องไม่หวานจัดนะคะทุกคนและมาถึงน้ำชนิดสุดท้ายนะคะชนิดที่6นะก็คือน้ำผลไม้นั่นเองในน้ำผลไม้เนี่ยหลายคนมองว่ามันเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นความเข้าใจที่ผิดในน้ำผลไม้ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำแอปเปิลน้ำทับทิมนะคะในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีน้ำตาลเยอะมากๆนะคะแล้วก็กากใยเนี่ยถูกเอาออกไปหมดแล้วนะคะสรุปเราได้แต่น้ำตาลแล้วก็น้ำนะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมในส่วนของน้ำผลไม้เนี่ยไม่แนะนำให้ดื่มนะคะถ้าอยากทานผลไม้ให้สดชื่นนะคะให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะแนะนำให้ทานผลไม้เป็นชิ้นๆทานส้มเป็นชิ้นๆทานแอปเปิลเป็นชิ้นๆอันนี้จะปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์มากกว่านะคะเพราะว่าเราจะได้กากใยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญน้ำตาลไม่เยอะจนเกินไปนะคะจำเอาไว้ถ้าสมมุติว่าเรากินน้ำตาลเยอะเกินไปเบาหวานถามหาไตวายไตเสื่อมตามมาได้นะคะก็ครบไปแล้วกับ6น้ำดื่มที่ถามกันมาบ่อยมากเลยว่ามันจะช่วยบำรุงไตได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่กานต์สรุปให้นะคะน้ำที่บำรุงไตได้ดีที่สุดนะคะก็คือน้ำเปล่านั่นเองและถัดมาก็คือน้ำสมุนไพรนะคะอย่างเช่นน้ำใบเตยน้ำอัญชันน้ำขิงน้ำอัญชันมะนาวอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้สามารถที่จะดื่มได้เช่นเดียวกันนะคะแต่เน้นย้ำว่าต้องไม่หวานจัดนะคะและน้ำที่3ก็คือพวกชากาแฟต่างๆชาจืดกาแฟดำสามารถดื่มได้นะคะถ้าคุณมีภาวะไตวายไตเสื่อมระยะเริ่มต้นหรือยังไม่ได้เป็นโรคไตนะสามารถดื่มได้ไม่ได้ทำให้ค่าไตลดลงนะคะส่วนถ้าหากว่าใครที่เข้าสู่ไตระยะท้ายๆอันนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าในชากาแฟเขาจะมีแร่ธาตุฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูงนะคะดื่มด้วยความระมัดระวังไม่เกิน1แก้วต่อ1วันหรือถ้าหากว่าใครไปเจาะเลือดแล้วเนี่ยค่าแร่ธาตุโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสสูงมากอยู่แล้วงดชากาแฟไปก่อนจะปลอดภัยที่สุดนะคะ ส่วนน้ำที่ไม่ค่อยแนะนำให้ดื่มนะคะไม่ได้ช่วยบำรุงไตแล้วยังทำอันตรายกับไตอีกนะก็คือในส่วนของน้ำผลไม้แล้วก็น้ำเกลือแร่ที่มีน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้เนี่ยให้พยายามเลี่ยงนะคะทุกคนก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์และเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ